Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูยี่ในรายวิชาสุขศึกษา อี พี ที่สิบห้านะคะ วันนี้ครูยี่จะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น เราไปติดตามกันเลยค่ะ
นักเรียนคะใน อี พี ที่ สิบห้า นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัยนะคะ ซึ่งการเจริญเติบโตและพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัยใน อี พี นี้นะคะ เราก็จะเรียนรู้ในเรื่องการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายนั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ การเจริญเติบโตและพัฒนาการของชีวิตนะคะ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้าน ทั้งการเจริญเติบโตขึ้นของร่างกาย การพัฒนาด้านสติปัญญา จิตใจ และอารมณ์ และการปรับตัวในสังคม การเจริญเติบโตและพัฒนาการของชีวิตนะคะ นักเรียนก็จะมีดังนี้เลย อ่า การเจริญเติบโตทางด้านร่างกาย การเจริญเติบโตทางด้านร่างกาย เป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายทั้งขนาดและรูปร่างตามธรรมชาติ และค่อยๆเป็นค่อยๆไปในช่วงอายุประมาณ เก้าถึงสิบสอง ปี มีลักษณะทางร่างกายที่สำคัญนะคะ หลักๆเลยก็มีดังนี้นะคะ หนึ่งนะคะ เพศหญิงส่วนมากจะมีการเจริญเติบโตเร็วกว่าเพศชาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านความสูงและด้านน้ำหนักนะคะ อย่างในภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของร่างกายของเพศชายแล้วก็เพศหญิงนั่นเองนะคะ ในช่วงอายุประมาณ เก้าถึงสิบสอง ปีนะคะ เรามาดูตารางเกณฑ์น้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงของเด็กไทยในช่วงอายุ เก้าถึงสิบสอง ปีกันนะคะ อา อายุ เก้า ปีนะคะ เริ่มที่เพศชายก่อนนะคะ ส่วนสูงก็จะประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ถึงประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะคะ กิโลกรัมนะคะ ส่วน ส่วนสูงนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด ถึง สามสิบเก้า ประมาณนี้นะคะ ส่วนเพศหญิงนะคะ ก็น้ำหนักนะคะ ก็จะประมาณ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเจ็ด นะคะ อ่ะ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด นะคะ ก็เฉลี่ยก็คือหนักประมาณผู้ชายประมาณ หนึ่ง กิโลนะคะ ส่วนสูงก็เหมือนกันนะคะ ก็ประมาณ อ่า หนึ่งเซนนะคะ จะมีการเจริญเติบโตเร็วกว่าผู้ชายนั่นเองนะคะ อ่า ช่วงอายุ สิบ ปีนะคะ เรามาดูอายุ สิบ ปีกันบ้างนะคะ อายุ สิบ ปีนะคะ เพศชายก็จะมีน้ำหนักนะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ถึง สี่สิบ อ่ะ หรือ สี่สิบเอ็ด นะคะ เพราะว่ามันมีจุดหน่อยๆนึงเนาะ แล้วก็ส่วนสูงนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อย ยี่สิบหก ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หรือ สี่สิบสี่ นะคะอ่ะปัดให้เป็น สี่สิบสี่ แล้วกัน ส่วนน้ำหนักของเพศหญิงนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบสาม ถึง สี่สิบสอง โอ้โห เยอะกว่าผู้ชายประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลนั่นเองนะคะ ส่วนสูงก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะคะ อันนี้ก็สูงกว่าผู้ชายขึ้นมาประมาณ สองถึงสาม เซนนะคะ อายุ สิบเอ็ด ปีนะคะ เพศชายน้ำหนักก็จะประมาณ ยี่สิบห้า ถึง สี่สิบห้า เนาะ อ่า ส่วนสูง หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นั่นเองนะคะ ส่วนเพศหญิงนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบหก นะคะ อ่า ถึง สี่สิบหก นั่นเองนะคะ ก็จะน้ำหนักเยอะกว่าผู้ชายประมาณ หนึ่ง กิโลเหมือนกันนะคะ ไม่แตกต่างเท่าไหร่ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลนะคะ อ่า แล้วก็ส่วนสูงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ก็จะสูงกว่าผู้ชายขึ้นมาประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตรนั่นเองนะคะ อายุ สิบสอง ปีกันบ้างนะคะ เพศชายน้ำหนักประมาณ ยี่สิบแปด ถึง ห้าสิบ นะคะ ส่วนสูงนะคะก็จะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก หรือ ห้าสิบเจ็ด นะคะ เรามาดูน้ำหนักของผู้หญิงในช่วงอายุ สิบสอง ปีกันบ้างนะคะ ก็เพศหญิงนะคะ น้ำหนักนะคะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า ถึง ห้าสิบ นะคะ นะ ห้าสิบจุดสองศูนย์ นะคะ อ่ะ ก็จะหนักกว่าผู้ชายขึ้นมาประมาณ สองร้อย กรัมนั่นเองนะคะ ส่วนสูงนะคะ อ่า ส่วนสูง หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะคะ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก หรืออ่ะตีไป ห้าสิบเจ็ด ละกันเนาะ เฉลี่ยส่วนสูงก็จะเท่าๆกันนะคะ กับผู้หญิงนะคะ ในช่วงอายุนี้เนาะ ก็ไม่ห่างกันมากนะคะ อ่ะ สองนะคะ ฟันแท้เริ่มขึ้นแทนที่ฟันน้ำนมและมีเริ่มมีฟันเคี้ยวขึ้นมานั่นเองนะคะ สามนะคะ เริ่มปรากฏลักษณะทางเพศของแต่ละเพศชัดเจน โดยในเพศหญิงสะโพกจะผายออก หน้าอกก็จะขนาดใหญ่ขึ้น เอวก็จะเล็กลงนะคะ มีขนขึ้นที่รักแร้แล้วก็อวัยวะเพศนั่นเองนะคะ ส่วนเพศชายก็เสียงจะเริ่มเปลี่ยนจากปกติเป็นเสียงใหญ่ไหล่กว้างนะคะ มือและเท้าก็จะใหญ่ขึ้น มีกล้ามเนื้อเป็นมัดนั่นเองนะคะ อ่ะ แล้วก็มีสิว มีหนวด และขนขึ้นที่รักแร้และอวัยวะเพศ ลักษณะเหล่านี้จะเป็นไปตามเพศโดยกำเนิดนั่นเองนะคะ อ่านักเรียนคะในเรื่องของการเจริญเติบโตนะคะครูก็เอามาคร่าวๆนะคะให้นักเรียนได้ดูประมาณเท่านี้กันก่อนนะ อ่า แล้วครูก็มีคลิปวิดีโอนะคะอยากจะให้นักเรียนดูนะคะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางเพศ อ่าทางด้านร่างกายของเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะคะแล้วก็มีวิธีดูแลเราจะมีวิธียังไงนะคะเป็นการ์ตูนแอนิเมชันนะคะมาให้นักเรียนได้ดูนะคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
เฮ้ยส่งมาส่งมาส่งมา
เฮ้ยเป็นไงนาย
เป็นไงได้เรื่องหรือเปล่าได้เรื่องไหม
เฮ้ยของเราได้เมื่อคืนโอ้ยทำแทบตายเหรอ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเป็นไงกันบ้างปิดเทอมไปเที่ยวเล่นสนุกที่ไหนกันมาบ้างคะ เอาละจ้าเดี๋ยวคุณครูจะให้ออกมาเล่าทีละคนแต่ว่าเรามาเริ่มเรียนวิชาสุขศึกษาเรื่องเพศศึกษากันนะคะเอ นักเรียนรู้สึกตัวกันไหมคะว่านักเรียนหญิงและนักเรียนชายเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายอย่างชัดเจนขึ้นแล้ว
อืม
ถ้าอย่างนั้นในวิชาแรกของการเปิดเทอมวันแรกครูมีงานให้นักเรียนส่งภายในคาบค่ะคุณครูจะให้เวลาสามสิบนาทีเข้าห้องสมุดไปค้นคว้าแล้วจับกลุ่มมาเล่าสรุปสิ่งที่นักเรียนไปค้นคว้ามาได้ดีไหมคะ
ค่ะ
ครูขอตั้งหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับการพัฒนาการทางเพศและสุขอนามัยทางเพศสำหรับนักเรียนที่ควรรู้แล้วกันนะคะ
เฮ้ยเราว่าเราไปหาอะไรสนุกสนุกเล่นกันดีกว่านะไม่เห็นต้องมาหาหนังสืออะไรไปสรุปให้ครูฟังเลยอะ เอาน่า ครูให้เวลาตั้งครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวอีกสิบนาทีสุดท้ายเราเดินมาห้องสมุดหาอะไรก็ได้จะไปยากอะไรก็แค่บอกว่าจากทารกก็เป็นเด็กโตมาหน่อยก็เดินได้แล้วก็เข้าเรียนแล้วก็เป็นวัยรุ่นทำงานแล้วก็แก่แค่นี้เอง อ้าวแล้วเรื่องสุขอนามัยล่ะ ปาโทพวกนายไม่อาบน้ำกันหรือยังไงก็อาบน้ำฟอกสบู่ทุกวันแค่นี้เอง
อืม
อืม เอวันนี้เรามี card fighting มาด้วยแม่เราเพิ่งซื้อให้เมื่อวานน่ะมาเล่นกันเถอะ
เฮ้ยเป็นไงนาย
เป็นไงได้เรื่องหรือเปล่าได้เรื่องไหม
เฮ้ยของเราได้
เป็นยังไงบ้างคงได้อะไรมาเล่าให้ครูฟังเยอะเลย อ่ะเคนกลุ่มเคนมีกี่คนคะออกมาเป็นกลุ่มแรกเลยละกัน
นี่นายนั่นแหละนายเอาไปพูดเลย
นายเป็นหัวหน้า
นายแหละ
ใช่ใช่ นายไปสิ
เออคือว่า จากจากทารกก็กลายเป็นเด็ก แล้ว
หยุดก่อนค่ะนี่กลุ่มของเคนไม่ได้ไปค้นคว้าข้อมูลมาใช่ไหมและมัวแต่ทำอะไรกันอยู่ ครูจะให้เวลาอีกหนึ่งวันพรุ่งนี้มาอธิบายให้เพื่อนๆฟังด้วย พร้อมกลุ่มของใบเฟิร์น แต่ว่าตอนนี้ครูจะทำโทษกลุ่มของนักเรียนเนื่องจากไม่ปฏิบัติตามงานที่ครูมอบหมายให้
ไม่น่าเลย
นายนั่นแหละ
นายแหละ
นายแหละ
นายแหละนายแหละ
นาย
ทำได้ดีกว่าอีกเชอะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย พรุ่งนี้จะเอาอะไรไปพูดอ่ะ ถามพ่อแม่จะรู้ไหมนะ แล้วมันมีอะไรมากกว่าที่เรารู้เนี่ย เฮ้อ
ไม่ต้องตกใจ พี่ชื่อแรบบิทเป็นกระต่ายจากหนังสือสุขศึกษาจะมาช่วยไขปัญหาเกี่ยวกับเพศศึกษาให้กับเคนเอง วัยแรกรุ่นคือเด็กอายุประมาณสิบปีขึ้นไปมีการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายและจิตใจเพื่อปรับตัวให้พร้อมเข้าสู่วัยรุ่นเด็กวัยน้องๆเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเป็นพิเศษเลยละเช่น การเปลี่ยนแปลงของเพศชายมีหนวดมีขนขึ้นที่รักแร้หน้าอกและอวัยวะเพศมีเสียงแหบมีส่วนสูงเพิ่มขึ้นแขนขายาวขึ้นมือและเท้าใหญ่ขึ้น จนบางทีทำให้เรารู้สึกเก้งก้างหยิบจับข้าวของก็มักจะทำตกหล่นบ่อยๆเพราะการเจริญเติบโตของอวัยวะยังไม่สัมพันธ์กันอาการแบบนี้เป็นกันทุกคนครับ แต่จะแสดงออกช้าเร็วมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับการปรับตัวของน้องๆแต่ละคนและในการเจริญเติบโตทางร่างกายของเด็กหญิงจะเร็วกว่าเด็กชายเล็กน้อย มีขนขึ้นที่หัวหน่าวหน้าอกและสะโพกขยายขนาดขึ้นส่วนการพัฒนาการทางเพศของเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงจะแตกต่างกันซึ่งเกิดจากการทำงานของฮอร์โมนเพศชายและฮอร์โมนเพศหญิง เด็กผู้ชายเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นอัณฑะจะได้รับการกระตุ้นให้มีการสร้างฮอร์โมนเพศชายหลายชนิดที่สำคัญคือเทสโทสเตอโรนทำหน้าที่ควบคุมพัฒนาการในความเป็นชายส่วนเด็กผู้หญิงเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นรังไข่จะได้รับการกระตุ้นให้มีการสร้างฮอร์โมนเพศหญิงหลายชนิดแต่ที่สำคัญคือเอสโตรเจนทำหน้าที่ควบคุมพัฒนาการในความเป็นหญิง อวัยวะเพศชายเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ที่มองเห็นได้ชัดเจนจากภายนอกคือองคชาตและลูกอัณฑะส่วนของเด็กหญิงค่อนข้างจะเร้นลับถึงแม้จะเห็นได้จากภายนอกคือหัวหน่าวและแคมใหญ่เท่านั้นแต่อวัยวะสำคัญที่ทำหน้าที่สืบพันธุ์จริงๆอยู่ภายในร่างกายคือช่องคลอดมดลูกท่อนำไข่และรังไข่ครับ อาบน้ำทุกครั้งควรล้างอวัยวะเพศด้วยน้ำและสบู่ทุกวันอย่างน้อยวันละสองครั้งและไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น
อืม ก็แค่อาบน้ำฟอกสบู่ ก็น่าจะโอเคแล้วนะ
โดยเด็กชายทำความสะอาดโดยรูดหนังหุ้มปลายองคชาตขึ้นมาให้ส่วนหัวอวัยวะเพศโผล่ตรงนี้จะมีสารข้นเหลวหรือขี้เปียกติดอยู่จึงต้องทำความสะอาดล้างให้หมด และจากนั้นซับให้แห้ง สำหรับเด็กหญิง หลังทำความสะอาดล้างแล้วให้ใช้ผ้าสะอาดอ่อนนุ่มซับให้แห้งระวังอย่าเช็ดแรงเกินไปจะเกิดเป็นแผลได้และหลังจากการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระก็ควรล้างทำความสะอาดทุกครั้งในเด็กหญิงให้ทำความสะอาดจากอวัยวะเพศไปถึงทางทวารหนักเพื่อไม่ให้เชื้อโรคจากทวารหนักติดต่อมายังช่องคลอดส่วนหนึ่งของอวัยวะเพศหญิง
ควรสวมเสื้อผ้าที่ไม่มีกลิ่นอับชื้น สวมกางเกงชั้นในให้ขนาดพอดี ไม่คับแน่นจนเกินไป และไม่ใช้ผ้าเช็ดตัว เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ปะปนกับผู้อื่น หากเพื่อนๆเกิดความสงสัย หรือเกิดสิ่งผิดปกติกับอวัยวะเพศ ควรปรึกษาผู้ปกครองหรือคุณครูครับ จบการรายงานแล้วครับ
เย้
ว้าว
อื
วู้
ม
เบ้
เฮ้ยส่งมาส่งมาส่งมา
รับนะ เอามานี่
Sorry ass D J.